สวัสดีครับมื้อนี้วันที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ปั๊มน้ำมันปอตอทอนะครับบ้านสางข้อนะครับตำบลสางข้ออำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับ เมื่อกี้ผมรีวิวถนนมาจากอำเภอภูพานนะครับมาฮอดนี่ผมเข้าพัก ปั๊มนะครับ เข้าพักปั๊มเข้า กินน้ำกินในนะครับบาทนี้ก็สิพาพี่น้อง รีวิวถนนต่อนะครับ นะครับ จากบ้านสางข้อนะครับ หรือตำบลสางข้อ นะครับ นี่ครับ จะไปอำเภอนาคูนะครับสิบเก้ากิโลเมตรนะครับ สิบเก้ากิโลเมตร นะครับ สิบเก้ากิโลเมตรนี่ครับ ถนนเส้นนี้เป็นจำกัดความเร็วนะครับด้วยเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่ครับ ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งสามครับ หรือถนนถีนานนท์นะครับ กาฬสินธุ์สกลนครนะครับผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อจะไป อำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นไฟแดงนะครับ สองหนึ่งสามตรงไปนะครับสองสองเก้าหนึ่ง จะเลี้ยวซ้ายอันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นของสองสองเก้าหนึ่งนะครับเริ่มจากนี่แหละครับ ไปสิ้นสุดอยู่อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เรียกว่าถนนทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข สองสองเก้าหนึ่งนะครับ บ้านสร้างข้ออันนี้เป็นตลาดนะครับ ตลาดสดบ้านสร้างค้อนะครับ อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับ นะครับผมจะลงไปอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเมื่อนี้ นะครับ เส้นทางนี้ก็เคยรีวิวให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้วล่ะครับ เมื่อนี้มาอัปเดตอีกนะครับเด้อมาอัปเดตให้พี่น้องได้ดูอีกนะครับจากบ้านสร้างค้อ ไปอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอันนี้เป็นวัดนะครับเด้อ วัดบ้านสร้างค้อนะครับตำบลสร้างค้อ อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับ อยู่เทิงเทือกเขาภูพานครับอยู่นี่ อยู่บนเทือกเขาภูพาน จะลงจากเทือกเขาภูพานหมดแล้วครับ ไปลงเขาอยู่หม่อง อำเภอเมืองนะครับจังหวัดสกลนคร นาคูสิบเก้ากิโลนะครับอำเภอกุฉินารายณ์สี่สิบเก้ากิโลเมตร เขากำลังงามครับ กำลังออกร่วง นะครับ ห้วยขี้หิน นะครับเอา เบิ่งวิวทิวทัศน์สองข้างทางชนบทบ้านเฮาครับ ถือว่าอุดมสมบูรณ์ นะครับ นาคูสิบแปดกิโลบ่ไกลครับ อำเภอสร้างค้อ เอาตำบลสร้างค้อนะครับอำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร บ่ไกลครับจากอำเภอนาคูสิบแปดกิโลอันนี้เป็น เห็นเพิ่นติดไว้ไวน์มะเมานะครับบ่ว่าเพิ่นเฮ็ดบ่เออสร้างค้อไวน์ไวน์บักเมาครับนี่ ผลิตและจำหน่ายไวน์มะเมานะครับพี่น้องอยากกินก็มาโรงงานเพิ่นก็ได้เด้ออยู่บ้านสังข้อนะครับ ตำบลสร้างค้ออำเภอภูพานจังหวัดสกลนครครับไวน์บักเมาครับ เดี๋ยวนี้บักเมากำลังอ่อนนะครับเพิ่นก็เอามาเฮ็ดไวน์ นะครับเอามาหมักหมักเราเฮ็ดไวน์ใส่ยีสต์เข้าไปโอ้ กินแล้วแซ่บครับแล้วก็มีแอลกอฮอล์นะครับคล้ายๆไวน์องุ่นคือกันครับแซ่บกับไวน์มะเมา สวนยางครับ แดดส่องคือเก่าครับเพราะว่า ผมลงมาทางทิศทิศตะวันตกแล้วนะครับ เพราะนั้นการวางกล้องสิยากจักหน่อย นะครับ อันนี้เป็นถนนทางหลวงแผ่นดิน หมายเลขสองสองเก้าหนึ่งนะครับ สองสองเก้าหนึ่งจะแยกออกจากถนน ถีนานนท์หรือถนนหมายเลขสองหนึ่งสามอยู่บ้านสร้างข้อนะครับ แล้วก็สิลงไปอำเภอนาคูนะครับไปอำเภอเขาวงไปสิ้นสุดอยู่ สี่แยกไฟแดงนะครับที่ที่ว่าการอำเภอกุชินารายณ์นะครับ ประมาณสี่สิบเก้ากิโลครับ ถนนเส้นนี้นะครับความยาวประมาณสี่สิบเก้ากิโลจาก บ้านสังขอถึงอำเภอกุชินารายณ์ประมาณสี่สิบเก้ากิโลครับ สังขอหน้าคู่ประมาณสิบแปด นะครับหน้าคู่เขาวงประมาณสิบ อ่าเขาวงกุชินารายณ์ประมาณสิบแปดนะครับ เอาบวกลบคูณหารกันแล้วก็ประมาณสี่สิบกว่ากิโลเด้อ นะครับจาก ความยาวของถนน หมายเลขสองสองเก้าหนึ่งนี่ครับ เดี๋ยวจะมีช่วงลงเขานะครับสั้นจักน้อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งช่วงลงเขานะครับก็ถือว่าสั้นนะครับ ลงเขาเทือกเขาภูพานนะครับลงจากตำบลสางข้อนะครับ ลงไปอำเภอนาคูนะครับก็ถือว่า มีความลาดชันนะครับบางทีรถใหญ่ก็บ่กล้าแล่นหมดแล้วครับเพราะว่าขึ้นยากลงยาก นะครับรถสิบล้อรถมีอันตรายครับรถเมล์สองสั้นรถใหญ่ๆนะครับบ่ใครแล่นบันไดครับเส้นนี้ก็ได้ แต่ว่าก็มาได้ครับต้องมีความชำนาญเติบนะครับ ในการขับ ขึ้นเขาลงเขานะครับ รถแจอ้อยก็เคยเห็นเพิ่นลงอยู่ครับแต่ว่าต้องมีความชำนาญนะครับ ถ้าบ่มีความชำนาญก็พลาดได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเขาที่ชัน นะครับบางคนอาจจะว่าบ่ชันนะครับแต่ว่าผมว่าชันอยู่ครับ แต่ว่ามันชันแบบจ่อๆนะครับบ่ยาว สองข้างทางก็เป็นป่าส่วนมากก็ป่าธรรมชาติเนี่ยป่าปลูกนะครับ อันนี้บ้านสร้างแก้วนะครับเด้อตำบลสร้างค้อ อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครครับบ้านอยู่ทั้งหน้าครับบ้านสร้างแก้วนะครับ โอ้ฝนตกครับฝนตกไม่ไหมเมื่อกี้นี่เนี่ย ฝนตก ยังมีฝนอยู่ครับ ห้วยแค่นะครับ สะพานข้ามลำห้วยแค่ อันนี้โค้งนะครับโค้งบางเที่ยมาเร็วๆเนี่ยอันตรายครับอันบ่รู้จัก โค้งไม่หลีครับโค้งไม่หลีหมองนี่ โค้งเลยครับโค้งถือว่าโค้ง บางเที่ยผมมาเร็วกับแทะแทะแทะไปหมดแล้วครับนี่โค้งนะครับมันจะเป็นโค้งสองช่วง อันนี้ก็โค้งคือกันครับถ้ามาเร็วๆเป็นแปดสิบร้อยเนี่ยเอาบ่ฟังนะครับในรถ เพราะว่ามันโค้งนะครับ แต่คนชำนาญถึงรู้จักทางก็สิบ่แล่นประมาณสามสิบสี่สิบนะครับเข้ามานะครับอันนี้คือบ้านสร้างแก้วนะครับ ตำบลสร้างค้อนะครับอำเภอภูพาน จังหวัดสกลนครนะครับ บางที่ก็ที่ย่ำดูจังหน่อยครับหมู่บ้านหรืออำเภอนะครับเพื่ออยากให้พี่น้อง อ่าหูจักนะครับ นะครับ อำเภอนาคูเลี้ยวขวานะครับ วัดถ้ำโพรงตรงไป ผมจะเลี้ยวขวานะครับเพื่อไปอำเภอนาคูนะครับ ตามถนนทางหลวงหมายเลขสองสองเก้าหนึ่งนะครับที่มีตาคุดอยู่ละสองสองเก้าหนึ่งนะครับ ฝนเพิ่งตกเสร็จใหม่ๆครับนี่เป็นให้น้ำหงถนนอยู่ อำเภอนาคูสิบสามกิโลนะครับเขาวงยี่สิบสี่กิโล ตามป้ายได้ครับ เส้นนี้ผมก็แล่นดูอยู่ครับยามกลางคืนก็เคยแล่นครับประมาณหกทุ่มตีหนึ่งตีสองตีสามก็แล่นครับปลอดภัยครับ ถือว่า มีความปลอดภัยครับไฟส่องสว่างดี นะครับ บ้านสร้างแก้วออกมาแล้วครับออกมาจากบ้านสร้างแก้วจะเป็นจะเป็นรอยต่อนะครับ รอยต่อระหว่างอำเภอนาคูนะครับกับอำเภอภูพานนะครับ นี่ครับรถลงเขานะครับเห็นป้ายแล้วห้ามแซงนะครับ นะครับนี่เป็นรถลงเขานะครับ รถลงเขาใส่เกียร์ต่ำครับสั้นเติบนะครับ นะครับผมใส่เกียร์สามนะครับ อันนี้เป็นเขตอำเภอนาคูฮอดพี่เลยครับเด้อฮอดพี่ละ เพิ่นว่าเขตอำเภอนาคูนะครับ เอามองสันเขาบ่ครับแบ่งนะครับสันเขาอยู่เทิงพี่นะครับ เอาสันเขาแบ่งถ้าเอาสันเขาแบ่งส่วนนี้ก็เป็นอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่ นะครับเพราะว่ามันจะลาดต่ำลงไปแล้ว การแบ่งเขตเอาสันเขาครับ เอาลำห้วยลำน้ำสันเขานะครับ ทะเลแม่น้ำเขตแบ่งเขต ระหว่างจังหวัดอำเภอประเทศนะครับ ลดความเร็วใช้เกียร์ต่ำนะครับตรงเสื้อนะครับเสื้อไป นะครับเพราะว่าอันนี้ชันนะครับถือว่าชันนะครับแต่ว่าเบื้องในกล่อง อาจสิว่าสั้นนะครับแต่ว่าผมถือว่าสั้นอยู่ครับสั้นแล้วก็โค้ง นะครับเดี๋ยวพี่น้องเบื้องไปพร้อมกันนะครับเด้อ ชันแล้วก็โค้งครับตามป้ายนะครับต้องใช้เกียร์ต่ำเท่านั้นนะครับ ลงเกียร์สี่เกียร์ห้านี่อันตรายครับ สองสามนะครับ เวลาขึ้นก็หนึ่งนะครับทวิต นี่ครับถ้าได้เบิ่งในกล้องมันสีบ่ชันนะครับเด้อแต่ว่า ถ้าถ้าสภาพจริงนี่ผมว่าชันอยู่ครับ เพราะว่ากล้องมันจะลงไปเรื่อยๆเบิ่งในกล้องมันคือบ่ชันนะครับ แต่ว่าสภาพจริงจะชันนะครับ อันนี้คือช่วงลงเขานะครับ แบรีเออร์บางเที่ยก็แตกเป็นประจำครับมาเร็วๆบ่รู้จักเส้นทางกัน ตำแบรีเออร์ นะครับ นี่ครับถือว่าชันอยู่เลยครับ รถง่ายนี่ขึ้นยากครับ นี่ครับเป็นช่วงที่ชันแล้วก็หักงอ แต่ว่าเบิ่งในกล้องมันสิบ่ชันเด้อครับเด้อแต่ว่าสภาพจริงจะชัน ผมต้องคอยลงครับ แดดส่องหน้าพร้อม เขตอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นตำบลบ่อแก้วครับตำบลบ่อแก้วอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ นี่ครับผมปล่อยเร็วจังหน่อย ลงเขามาแล้วครับอันนี้เป็นไร่เขา นะครับ แต่ว่าช่วงสั้นๆมันสิบ่ยาวครับช่วงสั้นๆสั้นๆครับประมาณสามสิบเมตรสี่สิบเมตรห้าสิบเมตรร้อยเมตรนี่แหละครับประมาณนี้ นี่ครับลงมาแล้วครับอันนี้อยู่ไร่เขานะครับ แล้วก็เป็นเขตอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นาคูอีกสิบเอ็ดกิโลครับ ยังอุดมสมบูรณ์ครับสองข้างทางข้างขวามือก็จะเป็นภูเขานะครับขึ้นเขา นะครับทางพี่ก็จะเป็น เหวนะครับเป็นไร่เขา เรียกว่าผมอยู่ไร่เขาครับเดี๋ยวนี้ นะครับผมอยู่ไร่เขา อันนี้คือเขตอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นตำบลบ่อแก้ว เอา จังหวัดกาฬสินธุ์ติดกับ จังหวัดสกลนคร นะครับระหว่างอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์กับอำเภอภูพานนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็เป็นเขตอำเภอเต่างอย อีกนะครับ อีกทาง ตำบลจันเพ็ญอำเภอเต่างอยนะครับสิติดต่อกับ เขตอำเภอนาคูขึ้นได้หลายทางครับ ผมก็เคยรีวิวอยู่ครับถนนทางลัดไปเต่างอยจากอำเภอนาคูนะครับ พี่น้องสามารถสิเบิ่งคลิปได้นะครับในนครตะล่อนทั่วนะครับ นะครับไปธุระ มองหันมองนี่นะครับผมก็ ถ่าย เส้นทางให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับ นะครับผมจะมีอยู่ สามช่องนะครับ ก็จะมีนครตะล่อนทั่วนะครับกับพวกเที่ยวพวก เส้นทางนะครับผมลงในนี่ แล้วก็จะมี นครตะล่อนตลาดนะครับอันนั้นเป็นตลาดอย่างเดียวนะครับ บางทีผมถ่ายตลาดผมก็รีวิวถนนเป็นน้ำนะครับ ลงหลายช่องทางนะครับเพื่อพี่น้องเบิ่ง แล้วก็มีอีกช่องหนึ่งคือนครตะล่อนวัวนะครับอันนี้เป็นงัวอย่างเดียวครับวัวอย่างเดียว วัวตามตลาดนัดตามนั่นนะครับผมก็ไปถ่ายให้พี่น้องเนี่ยเบิ่งนะครับ นะครับทำสิ่งที่เราชอบนะครับก็มีความสุขครับ เดี๋ยวนี้ช่องทางที่เปิดให้ทำทางออนไลน์นี่หลายช่องทางนะครับที่จะ ให้พี่น้องได้ชมนะครับผมก็พยายามเฮ็ด หลายช่องทางนะครับ นะครับทาง Facebook นำก็มีนี่นะครับ เดี๋ยวนี้ลงได้หลายช่องทางครับเห็นเพื่อนลงเป็น TikTok นะครับเป็นอินสตาแกรมเป็นอะไรโอ้ยทุกวันนี้นะครับ คนเราเนี่ยดูโทรศัพท์รู้จักหมดนะครับ เพื่อนอยู่ที่ไหนเพื่อนที่ไม่เคยรู้จักกัน พอมีโทรศัพท์มีไลน์รู้จักกันหมดนะครับแล้วมารวมตัวกันได้ นะครับ ตั้งแต่กี้โฮมกันบ่ได้ครับเพราะว่าติดต่อกันบ่ได้บ่มีโทรศัพท์ เดี๋ยวนี้โฮมกันได้ครับร่วมกลุ่มไลน์โฮมเรื่องรุ่นเรื่องหยังกันได้สบาย อันนี้เป็นบ้านบ่อแก้วนะครับด้วยบ้านบ่อแก้วนะครับตำบลบ่อแก้วอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นบ้านใหญ่ นะครับเพราะว่าเป็นตำบล นะครับตำบลบ่อแก้วนะครับใหญ่นะครับตำบลบ่อแก้ว อำเภอนาคู นะครับเขตติดต่อกับอำเภอภูพานนะครับนี่เป็นเทศบาลครับใหญ่ๆครับเทศบาลเพิ่นสร้างบ่ได้ตึกใหญ่ขนาดครับ องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อแก้วนะครับ นะครับเพิ่นขยายถนนในหมู่บ้านออกเป็น อ่า สามเลนบ่ครับสามเลนนะครับ ทำความสะอาดหน้าบ้าน โอ้จะเลื่อนแล้วครับว่าเดี๋ยวมาด่วนจะเลื่อนแล้ว เป็นถนนสองสองเก้าหนึ่งนะครับที่พาบ้านเพิ่นนี่บ้านบ่อแก้วนะครับ นี่ครับสองสองเก้าหนึ่งป้ายถนนที่มีตาคุด นะครับ ฝนตกเศร้าใหม่ๆนะครับ นะครับโอ้จะเลื่อนครับนี่เอาร้านค้าร้านหยังก็หลายเป็นโรงเรียนครับนี่โรงเรียนบ้านบ่อแก้ว นี่ครับโรงเรียนบ้านบ่อแก้วนะครับนี่โรงเรียนบ้านบ่อแก้ว เป็นโรงเรียนประถมนะครับประจำหมู่บ้านเพิ่นนะครับ แต่ละบ้านจะมีโรงเรียนแล้วก็วัดนะครับเนี่ยวัดนะครับวัดวัดบ้านบ่อแก้วนะครับเนี่ยวัด เป็นบุญกฐินกำลังติดธงครับ ฤดูกฐินครับออกพรรษา ออกพรรษาได้สองมื้อก็เป็นบุญกฐินนะครับ รถน่าจะช้านะครับโอ้ปลาเขางามครับเขียวเลย นะครับปลาข้าวงามเลยครับกำลังเขียวกำลังงาม เป็นรถขายไอติมครับเอาว่ากันนะครับเรื่องหาอยู่หากินเป็นธรรมดาครับ ศีซ่าก็ค่อยๆไปครับนี่ทำมาหากินครับ เห็นใจกันครับวิ่งตามถนน อย่าไปให้กันนะครับ <laughs> อย่าไปให้กันนะครับอย่าไปด่ากันครับวิ่งซ่าวิ่งเร็วเป็นธรรมดาครับ นี่คือทางสัญจร จะมีหลายรถรถจักรยานนะครับรถสามล้อรถมอไซค์พ่วงรถขายของรถขายไอติม นะครับรถมอเตอร์ไซค์ปิกอัพ รถสุแนวครับตลอดจนหมูหมาเป็ดไก่นะครับที่ย่างน้ำถนนถือว่า ทางจราจรหรือผิวจราจรนะครับเพราะฉะนั้น จะมีทุกประเภททุกอย่างนะครับแม้แต่นกเอี้ยงนะครับ <laughs> เดี๋ยวนี้นกเอี้ยงหลายหลายครับผมตื่นแต่เช้าขี่รถมานกเอี้ยงเต็มถนนนะครับ บ่รู้ว่ามาหากินหยังนะครับ เต็มถนนนะครับบางเที่ยก็ ย่านรถไปเหยียบเพิ่นนะครับก็ต้อง ค่อยบีบไฟใส่เพิ่นบินไปนะครับนกเอี้ยง นกเอี้ยงกาครับหลายซุมื้อนี่เคยเห็นนะครับ เพราะนั้นนั้นเป็นทางจราจรก็ถือว่าใส่น้ำกันนะครับเพราะนั้นก็ ต้องระวังเอาครับหมูหมาเป็ดไก่ นะครับผู้คนนะครับ บ้านโนนพัฒนานะครับตำบลบ่อแก้วอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เขางามครับกำลังออกร่วงครับกำลังออกร่วงอีกประมาณจักปลายเดือนตุลาพฤศจิกากับสีเหลืองทองงามอลาม นะครับเดี๋ยวยังที่หาไทยพี่น้องว่านะครับย่ามเขาสุกเหลืองงามๆนะครับ ผมมักไทยธรรมชาติมักไปยังสี่แหละครับมาให้พี่น้องเบิ่งหลายช่องทางนะครับ แต่พี่น้องมักเบิ่ง ของกินนะครับน้ำตลาดตะลั่วกะนครตะล่อนตลาดนะครับเด้อ เอาถ้ามัก เบิ่งงัวน้ำตลาดนัดเบิ่งงัวงามน้ำคอก การเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกับเบิ่งนครตะลอนวัวนะครับ เพจกันนครอ่อนทั่วนะครับเพจ เฟซบุ๊ก ก็นครภูสีเขียวนะครับ เฟซบุ๊ก นครตะลอนวัวงามเอาพี่น้องติดตามหลายช่องทางนะครับ อำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอันนี้เป็นแยก แยกขวาจากเขาบ้านบ้านหวานนะครับหรือบ้านม่วงกุ่นนะครับ อืม นี่ครับ เขางามครับ บ้านนี้นะครับเพิ่นปลูกบักแตง นะครับย่ามเกี่ยวเขาแล้วเพิ่นก็ปลูกอยู่ให้หน้าย่ามนี่เพิ่นครับปลูกหมองโน่น นี่บักแตงขายตลอดครับบ้านหน้าสีนวลนะครับ บ้านหน้าสีนวลตำบลหน้าคู่อำเภอหน้าคู่จังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับเพิ่นก็ มีขายพี่น้องได้กินตลอดผมเคยมาถ่ายมารีวิวอยู่กับบ้านนาสีนวล อำเภอนาคูเพิ่นปลูกบักแตงครับเพิ่นว่าบักแตงขาวบักแตงยาวบักแตงสร้าง บักแตงข้างบักแตงร้านนะครับ รวมแล้วคืออันเดียวกันนะครับที่ผมบอกมาแต่ว่าท้องถิ่นเรียกบ่คือกันซื่อๆอันนี้เป็นโรงเรียนบ่ครับอ๋อโรงเรียน อ๋อใช่ละครับนี่นี่ครับโรงเรียนเอกชนด้วยนี่ เอามาเรียนนะครับนี่โรงเรียนชื่อว่าไหนโรงเรียนบัณฑิตศึกษานะครับนี่เด้ออยู่ขวามือ เป็นโรงเรียนเอกชนครับ การสอนมาตรฐานนะครับ ปริญญาโท ปริญญาเอกนะครับผู้สอนผู้ก็ได้เจ้าของเรียนปริญญาเอกครับ นี่ครับแผงขายบักแตง นะครับ บางทีเป็นขายยังไม่เสาครับ บายบายมากกับเหมือน นี่ครับบ้านนาศรีนวลนะครับตำบลนาคูอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ โค้งครับโค้ง แผงขายบักแตงยังจังสี่หมดแล้วครับเพิ่นที่ขายยังมื้อเช้านะครับด้วยพี่น้องได้กันยังมื้อเช้า นี่มีอยู่ครับบักแตงยังอีแผงหนึงครับ นี่ครับแตงนะครับแตงแตง แผง ปลูกเองนะครับบ้านนาสีนวลบักแตงปลูกเอง เดี๋ยวผมซื้อบักแตงยักหน่อยก็ได้ครับเด้อ ผมซื้อหมากแตง จอดได้บ่ล่ะครับ เดี๋ยวผมจอดซื้อบักแตงจะเข้าครับ เอาไปต่อเลยครับเมื่อเมื่อกี้นี่ จอดซื้อบักแตงครับ <laughs> จอดซื้อบักแตง อยู่บ้านหน้าสีนวลครับ แตงครับไทยช็อตสั่นแน่นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งครับบักแตงบ้านหน้าสีนวลสิมีตลอดครับ มีตลอดนะครับอยากกินบักแตงมาบ้านหน้าสีนวลนะครับอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ขายถือครับถุงละเศร้าสามถุงห้าสิบพี่น้องอยากได้แบบเป็นร้อยก็ได้นะครับ ถุงละร้อยก็ได้ถุงร้อยห้าสิบก็ได้นะครับ อ่าถือว่า โอ้มีกลวยนะครับเป็นงานนะครับเป็นกลวย อืมเป็นงานครับเสียงเพลง ห้วยหิน สะพานข้ามห้วยหิน บ้านหน้าสีนวลครับบักแตงครับจอดซื้อเมื่อกี้ได้ครับผมซื้อ อ่า สามถุงห้าสิบบาทนะครับถุงละเศร้า ได้หลายขนาดครับบักแตงลูกลูกใหญ่ก็ได้ลูกน้อยก็ได้แล้วแต่ พี่น้องสิเลือกเอาได้ครับ ผมรีวิวไปถึงอำเภอนาคูนะครับผมกะสิหยุดการรีวิวนะครับเพราะว่าผมรีวิว อำเภอนาคูเขาวงกับเพิ่งรีวิวไปเมื่อกี้นะครับบ่นานนะครับก็เลยสิบ่รีวิวซ้ำอีก นะครับ เทศบาลตำบลนาคูยินดีต้อนรับนะครับ ห้วยยาง เดี๋ยวผมรีวิวถึงอำเภอนาคูนะครับจากบ้านสังขอถึงอำเภอนาคูกับสีเศร้านะครับนี่บ้านนาคูนะครับ เดิมบ้านนาคูนะครับเมื่อเป็นอำเภอเขาเรียกว่าอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นอำเภอที่แยกมาจากอำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแยกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ นะครับเมื่อแยกเป็นอำเภอมาแล้วนะครับปกครองด้วยตนเองนะครับ มีเทศบาลมีนั่นมีนี่ก็ถือว่าจะเลื่อนเร็วครับ นะครับจะแยกออกมาก็จะเลื่อนเร็วนะครับเพราะว่า พัฒนาเร็วนะครับท้องถิ่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟแดงครับ ไฟแดงถ้าเลี้ยวขวานะครับจะไปอำเภอห้วยเผิ่งตามถนน ทางหลวงแผ่นดินนะครับหมายเลขสองหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ถ้าเลี้ยวขวานะครับไปอำเภอห้วยผึ้งสองหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับจะเป็นถนนทางหลวงชนบท นะครับ ไปอำเภอเตาง่อยนะครับ ถนนทางหลวงชนบทหมายเลขสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ ผมก็เคยรีวิวพี่น้องเบิ่ง อ่าหลายเทื่อแล้วครับ ล่าสุดก็เคยรีวิวให้นะครับ ยังตั้งแต่หน้าคู่ห้วยพึ่งนะครับยังบ่ทันได้รีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เอาวันนี้ไฟเขียวนะครับจะตรงไปนะครับ ตรงไปนะครับก็จะไปตามถนนทางหลวงหมายเลข อ่าสองสองเก้าหนึ่งนะครับไปอำเภอกุชินารายนะครับ เดี๋ยวทายอำเภอนาคูนะครับบริเวณที่จะเลื่อน บริเวณนี้พี่น้องเบิ้งนะครับสักวันนะครับนี่คืออำเภอนาคู นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเอาในลานทองนะครับด้วยลานทองเยาวราช นะครับร้านทองเยาวราชตามมั่งก่อนนะครับเอา ในอำเภอนาคูมีร้านเดียวครับ นะครับนี่ครับ นี่คืออำเภอนาคูนะครับนี่ครับเอาเบิ้ง ความเจริญเป็นประตูเมืองครับนี่ประตูเมืองซุ้มประตู นะครับอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ กำลังสร้างทางครับ กำลังขยายถนนกำลังขยายถนนกำลังฝังท่อนะครับ ฝังท่อนะครับเพื่อจะขยายถนน นะครับให้กว้างขึ้นเพื่อรองรับความเจริญของชุมชน นะครับ เอาท้องถิ่น มีส่วนในการปกครองก็จะเลื่อนเร็วครับ ต่างกับสมัยเก่าสมัยเก่ากระทรวงมหาดไทยคุ้ม หมดนะครับก็พัฒนายากนะครับเพราะว่าดูแลกันบ่ทั่วถึงแต่ว่าท้องถิ่นนี่เร็วครับ อันนี้เป็นโรงเรียน บ้านนาคูพัฒนากรปกลางอุปถัมภ์นะครับโรงเรียนบ้านนาคู พัฒนากรปกลางอุปถัมภ์นะครับเป็นโรงเรียนสามัญขนาดใหญ่นะครับนักเรียนหลายพันคนครูหลายร้อยคนนะครับ นี่ทางออกไปนี่ไปอำเภอเขาวงนะครับไปอำเภอกุชินารายนะครับเป็นถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองเก้าหนึ่งนะครับผมกสิขอจบการรีวิวเพียงซ้ำนี้นะครับเด้อ นะครับเพราะว่าเส้นนี้ผมก็รีวิวล่าสุดบ่ทันโดนนะครับ กำลังสร้างปั๊มน้ำมันครับ ปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่เลยครับกำลังสร้าง เอาขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านนะครับเด้อที่ติดตามและชมนครตะลอนทัวร์นะครับ สวัสดีครับ